คำเตือน หากวิดีโอของผมมีความภาพแตกไม่คมชัด ท่านผู้ชมและท่านผู้ดูทุกท่านสามารถปรับความชัดเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เลย ก็ขออภัยสำหรับความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับมาอยู่กับเกม Seven Knights Re:BIRTH กันอีกเช่นเคย อ่า ตอนที่ลงคลิปตู้ใครเนี่ยน่าจะไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ใช่ คลิปดอง โอเค ซึ่งวันนี้เราจะมาถลุงรูบี้ทั้งหมดเพื่อหาคลาย ซี สี่ กันนั่นเอง คือพี่ใครเนี่ย ผมมองว่าถ้า ซี หก ได้จะดีมาก แต่ ซี สี่ มันจะมี อ่า เพิ่มอัตรา critical ซึ่งจำเป็นมากๆ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะโคตร ที่สำคัญคือตัวละครใหม่ มันชื่ออะไรนะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เออ อะไรเกลๆมั้ง ผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่งขนาดนั้น ที่สำคัญคือไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรด้วย ผมเอาผมผมเล่นทีมกายภาพด้วยแหละ ไม่ได้เล่นทีมเวทเนาะ ก็เลยมองว่าเอองั้นก็เอารูบี้ทั้งหมดมาถลุงสุ่มใครเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าทำ ซี สี่ ได้ เราสามารถเปลี่ยนเซตจากเล่นเซตคลิไปเล่นจุดอ่อนได้เลย เพราะฉะนั้นลุย อ่อนแล้วก็ เอ่อ เรียกว่าไงนะ คลิปนี้ผมสุ่มได้แค่หนึ่งการันตี ต้องรอลุ้นว่าเราจะได้ใครก่อนการันตีหรือเปล่าด้วย ซึ่งค่อนข้างยากมาก เพราะว่าดวงเรามันก็ค่อนข้างหมากับตู้นี้เลยอะ แม่งเอ้ย คือถ้าใครที่ตามมาตั้งแต่สุ่มใคร คลิปก่อนหน้าที่สุ่มใคร จะรู้ว่ากูโดนการันตีไปเต็มๆสองร้อยจุกๆสองตัวเน้นๆไอ้เหี้ย ซึ่งตัวนี้กูก็เดาแล้วว่ากูน่าจะโดนการันตีสองร้อยเหมือนกัน เจ็บจี๊ดเลยไอ้เหี้ยหกร้อยใบ อืม ไม่มีทองเลยเหรอ โอ้โหย ผมตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยสุ่มเจอแบบ เอ่อ สองทองในโลเดียวเลย ไม่เคยเจอเลย คือมันยากขนาดนั้นเลยเหรอหรือดวงกูหมา อยากรู้เหมือนกัน คือปกติผมก็ดวงดีกับตู้พวกนี้มากนะ แต่แบบโอ้โหเจอตู้คายคือโอ้โหดวงกูแบบระยำหมามากอะ โคตรแย่ โอ้โหไม่มาว่ะ คือถ้ามาเนี่ยมันจะมีเสียงดนตรีที่บอกเลยว่าเออมันมานะอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งถ้าไม่มีเสียงดนตรีอ่ะมันลุ้นยากมากครับ มันจะมีแบบสอดไส้ก็จริงแต่มันก็ลุ้นยากอยู่ดีอ่ะ ถามจริงเหอะ เฮ้ยมึงจะกูการันตีจริงเหรอเกม ตัวที่สามแล้วนะที่มึงการันตีกูสองร้อยเนี่ย กูขู่ฟ้าล้วนด้วยไอ้เหี้ย จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าไม่น่ารอดว่ะแชท คือเอาจริงเป็นตัวที่กูท้อมาก คือเป็นตัวละครเมตาที่โคตรเก่งแต่ดวงกูเสือกหมาตู้แม่งตู้เดียวอะ ผมสุ่มแทโอคือดวงดีดวงดีอยู่นะ เพราะว่าผมไม่โดนการันตีสองร้อยเลย แทโอผมโดนแค่การันตีหนึ่งร้อยถึงจะสองรอบก็เถอะ กล้าหาญกล้าหาญสุ่มแค่เจ็ดสิบใบ อากิล่าก็เจ็ดสิบ แต่คลายเนี่ย ซี สาม กูโดนไปหกร้อยแล้วอะ บ้า คือถ้าแม่งไม่มีแจกจากโค้ดหนึ่งตัว ตอนนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้ ซี สอง เลยนะ คือโอ้โหเหี้ยมาก อย่างน้อย อย่างน้อยนะ ให้มันมาโลนี้ เออ เอ้ย มาปะ ไม่มา เฮ้ย กูโดนหลอก กูโดนหลอก เออ อันเนี้ยมาจริง ได้ยินเสียงดนตรี มาก่อนการันตีหนึ่งโลครับ น่าจะใช่นะ คือถ้าเป็นเสียงอย่างเงี้ย น่าจะเป็นทองมีจุด ซึ่งก็ ลุ้นว่าน่าจะได้พี่คายแหละ แต่เอาจริงมาก่อนการันตีหนึ่งตัวมันก็ เอ้ย หนึ่งโลมันก็ไม่ได้แย่นะ เออ อย่างน้อยมาก่อนก็คือมาก่อน ยู อี โอเค ยู อี น่าจะสี่สิบสองแหละ ใช่ไหม น่าจะใช่ คิดว่าน่าจะใช่ ดูจากเสื้อแล้วอ่า
ยามได้ยินเสียงโซ่ จงยอมรับความตายที่มาเยือน
ไม่ผิดหวัง กะเฮียอะไรใช่ไหมลอกวูดร้อยเก้าสิบ เท่าไหร่อ่ะห้าร้อยเก้าสิบใบ กูเพิ่งได้ ซี สาม โอ้โหแชทมึงดูดิ มึงดูสภาพกูดิเฮีย คือเหมือนแบบ เรียกว่าไงอ่ะ ดวงดีมาทั้งชีวิตแล้วมันมาเกลือตู้ ตู้เชี่ยนี่ตู้เดียวอ่ะ แล้วแม่งเสือกมาเกลือในตู้ที่เป็นตัวละครเมตาที่ควรจะ ซี หก ด้วยนะ เออเฮ้อ อ่า ช่างมัน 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 อย่างน้อยมันก็ไม่โดนการันตี เออ คิดในแง่ดีไว้ เราประหยัดไปตั้งหกใบเลยนะ ใช่ไหม เออ ประมาณนั้น ประมาณหกใบ อ่ะ โลท้ายแล้ว ไป หลังจากนี้เนี่ยผมจะไปสุ่มนอกรอบ ผมมีเพชรเหลืออยู่ประมาณ ห้าพัน ที่ เอ่อ กำลังฟาร์มอยู่ ก็มารอลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า แล้วอะไรแจ้งเตือนเองเนี่ย มิวไทยแลนด์ โอเค เกลือ เรียบร้อย ไม่น่ามีสอดไส้ กูไม่น่าดวงดีขนาดนั้น ใช่ คิดถูก โอเค งั้นมา เดี๋ยวมาเจอกัน เออ รอลุ้นกันว่าผมจะได้ สี่ สี่ หรือเปล่า ผมมีเพชรที่ฟาร์มอยู่ครับ เอ่อ มึงนานจังอะ อัดคลิปแหละ เออ มันเลยโหลดหน้านี้นานหน่อย เนี่ย ผมมีเพชรที่ฟาร์มอยู่ ฟาร์มเสร็จน่าจะได้ประมาณ สามพัน มั้ง เออ ประมาณนั้น สามสี่พัน โอ้ย อัปเดตแล้วโว้ย ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะว่า เพิ่งตื่น โอเค ผมปล่อยฟาร์มไอเนี่ยไปครับ กิจกรรมเนื้อเรื่อง ตอนแรกแปลกใจมากเลยคือ เนื้อเรื่องมาสอง อัปเดตติดกันเลยอะ เออ ดีเว้ย ก่อนหน้านี้คือมันจะมีเว้นใช่ไหม แต่อันนี้คือมาติดติดกันเลย ซึ่งก็ ของดี เอามาสิบใบ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมเนี่ยทำคลายได้ ซี สี่ หรือเปล่าในเมื่อคืน เออ ตัวทีคือเพิ่งตื่นสมองแม่งยังแบงค์อยู่เลย โอเค มา
สวัสดี
สวัสดี ว้าว มีอยู่ยี่สิบเจ็ดตัว อ่ะ เปิดนี้ไป มาจะการันตีละ เปิดไป เปิดไป
ขอให้ฝันเป็นจริง
โคอี้เปลี่ยนชุดด้วย แล้วครั้งแรกก็จะแหลกอย่างนี้แหละ ชุดนี้เนี่ยซื้อได้ฟรีนะครับ จากพาร์ทใช้ประมาณ ห้าพัน รูบี้ในการซื้อ เกลือ อืม ใบเดียวโง่ๆ เอ้า
การแสดงที่อุทิศแก่เหล่าดวงวิญญาณ
ไอ กูต้องการทองมีจุด กูอยากทำบิสกิต ซี สอง ไอ้เหี้ย
หายไปได้สักที
เรียบร้อย เรียบร้อยเลย บิสกิต ซี สอง กูไปเลย และลีน่ากูเพิ่งผสมได้ไป การันตีลีครับ ส้นตีนชิบหาย คือผมเพิ่งผสมลีน่าขึ้น ซี สอง ไปเว้ย เออ ใช้ซีก อารากอน แล้วก็เอมิเลีย ก็ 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 ก็ดีแหละ แต่ถ้าได้โค้ดหรือบิสกิตจะดีกว่านี้ไง โห เสียดายวะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
มึงทำลายฝันกูไปแล้วเพื่อน ไม่ต้องมาฝันเป็นจริงหรอก มึงทำลายมันเมื่อกี้ เกลือ เศร้าอ่ะ เออ เหี้ยเศร้าชิบหายเลย กว่ากูจะเก็บโดนการันตีสองร้อยเนี่ย แม่งก็ยากชิบหาย มึงยังจะเสือก เอาทองไม่มีจุดมาให้กูอีก โอเค เอานี้นะมีตู้ใหม่สองตัวครับ ก็คือตัวนี้ คิริเอล แล้วก็คริส คริสไม่เชิงเป็นตัวใหม่หรอก มันเป็นตู้เรดอัพ เพราะว่ามัน เอ่อ เพิ่งจะโดน buff มา ก็ผมไม่สุ่มนะ เพราะผมมีคริสอยู่แล้วครับ หนึ่งตัว ได้จากการผ่านหอชั้นร้อยห้าสิบมั้ง เออ น่าจะร้อยห้าสิบแหละ โอเค ไปไปไป สิบใบได้มาฟรี คิริเอล เผื่อมันจะมา
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
มึงเอาเกลือกูไปแล้วอะมึงให้คิริเอลกูตอบแทนได้หรือไม่ ไม่ได้ ฟังจากเสียงก็รู้แล้วจริงๆอะ อือหือ ไอ้เหี้ยฟ้าล้วน อ้าย อยากยกนิ้วให้เกมจริงๆว่ะไอ้เหี้ย รับเพชรมา กูไม่ยอม
มีของสวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
มันมีแพ็คเพิ่งรีมาครับ แปดร้อยเพชร ได้ตั๋วสิบใบกล่องแล้วก็หินอันนี้ ห้าสิบอัน ซึ่งซื้อไป
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย ไป
สวัสดี
คือเอาจริงถ้าเมื่อกี้ได้ทองแบบมีจุดสักตัวหนึ่งอะที่ผมต้องการอะแบบบิสกิตหรือโคอะผมจะแบบ perfect มาก แต่พอแม่งแบบไอ้เหี้ยหลุด ไม่ใช่หลุด rate อะไปได้ทองไม่มีจุดคือแบบโอ้โหเศร้า
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
กูไม่เชื่อแล้วได้ไหมคำเชื่อเนี่ย เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหน้าเนี่ย โอ้ เกลือ โอ้โห เหี้ย ใบเดียวโง่ๆ โอเค มาดูกันดีกว่าว่าเมื่อคืนเนี่ย ผมสามารถสุ่มหาใคร ซี สี่ เจอหรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็คือ ใช่ครับ ผมเจอ คือเมื่อคืนเราสุ่มถึง เอ่อ ซี สาม ใช่ไหมอ่า แล้วผมก็เอาเพชรที่ฟาร์มอะไปซื้อตั๋วเพิ่ม สรุปคือได้ครับ น่าจะสุ่มได้มาตอนที่โลที่ยี่สิบสามสิบมั้งประมาณนี้ เออ ผมจำไม่แม่นไม่ได้นะ เพราะมันก็เมื่อคืนอ่ะ เออ นอนน้อยด้วย ก็เท่าไหร่อ่ะ นอนตีสี่มั้งเมื่อคืน เอ้ย ตีห้า เออ นอนประมาณตีห้า ตื่น ประมาณสิบโมง เออ ใช่ ห้าชั่วโมง เนี่ย กูเพิ่งตื่นอ่ะ โอเค ก็ได้คลาย ซี สี่ มาแล้วครับ เสียดายที่ เอ่อ ผมไม่มีเซตอุปกรณ์จุดอ่อนให้มัน ก็เลยใส่เป็นเซตคลีเหมือนเดิม คือจุดอ่อนผมไม่ได้ฟาร์มเลยครับ เพราะว่าส่วนมากเราจะฟาร์มแค่วัว เพราะวัวเนี่ยเป็นบอสตัวแรกที่ผมสามารถผ่านสิบได้ ต่อมาคือฟาร์มไฮดราเลย มังกรเนี่ยผมเพิ่งจะมาได้เซอิน ซึ่งฟาร์มช้ากว่ามังกรกับไฮดรา มันเลยไม่มีเซตจุดอ่อนที่เก่งพอจะมาใส่ให้ใคร คือทำจุดอ่อนร้อยกับคลีร้อยไม่ไม่ถึงนั่นแหละ เลยไม่ได้ใส่ โอเค ออฟก็ประมาณนี้ก็สวยๆ เออ ไม่แย่ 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 ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ อ่า ไม่รู้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็น Roblox แหละ เพราะว่ามันไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ทำและใน Seven Knights Re:BIRTH มันมีแหละ แต่ส่วนมากมันต้องใช้ระยะเวลาในการทำ เช่นการผสมแล้วก็การ เอ่อ ลงหอ เออ หอใช่ เร็วนี้จะมีคลิปลงหอชั้นน่าจะสองร้อยแหละ เออ น่าจะมีคลิปผ่านสองร้อยให้ดู ถ้าผมขยัน ตอนนี้ยังค้างอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อยู่ อาจจะมีหนึ่งร้อยเก้าสิบให้มาให้ดูด้วย ถ้าไม่มีคลิปลง โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เอ้า ไอ้เหี้ย กูเพิ่งปิดคลิปไปเมื่อกี้ บิสกิต เท่จ้ะแหม ทำไม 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 ทำไมกันนะ คือผมได้จากกระดานหมากรุกเปิดไปสามช่อง คือถามว่าทำไมถึงดูไม่ค่อยดีใจ คือพูดตรงๆว่าผมไม่ได้อยากได้บิสกิตแค่ตัวเดียว ผมอยากได้โค้ด้วย คือสองตัวนี้มันแยกกันชัดเจนว่าอันไหน พี วี พี อันไหน พี วี อี ซึ่งอ่ะบิสกิตมันสำคัญกว่าแหละ เพราะผมเป็นสายฟรีเนาะ มันเน้น พี วี พี อยู่แล้ว เอ้ย พี วี อี อยู่แล้ว แต่แบบ ไอ้เหี้ยเอ้ย เผื่อสุ่มได้จากตู้อะไรประมาณนี้ไง เออ จะได้มาเลือกอีกตัว แต่พอมันออกเร็วมันก็จะแบบเครียดๆหน่อย คือผมต้องรีบทำบิสกิต สี่สอง ครับ เพราะว่าอัปเดตหน้ามันจะต้อง เราต้องไปลงพวก เอ่อ เรทชั้น สิบเอ็ด ขึ้นไปแล้ว เพราะมันจะเริ่มมีหินอัพ stat drop ก็มันฟาร์มแค่ชั้น สิบ เหมือนตอนนี้ไม่ได้แล้ว ผมเลยต้องเริ่มปั้นไปชั้น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า ซึ่งยากมาก เพราะต้องมีบิสกิต สี่สอง ต้องมีตัวตี ไอ้พวกนั้นอะมังกรไฮดราวัว สี่หก เลย ซึ่งมันยากมาก เออโอเค ได้บิสกิตมาก็ไม่แย่ไม่แย่ ได้เร็วก็ถือว่ายังดี แต่น่าจะต้องไปเปลี่ยนไอ้นี่นี่ก่อน ต้องรีบเปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวกูลืม เอาบิสกิตออก เพราะว่าถ้าจะไป ซี หก เนี่ยน่าจะยาก ผมเลยเอาออกก่อน คือทอมมีจุดก็ได้ยากอยู่แล้วอะแต่ตัวไหนต่อดี เพตันไหม คือเพตันเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งเหมือนกันครับ ถึงผมจะไม่ได้ใช้ใน พี วี พี แต่ใน Arena ห้าทีมด้วยเบ็ดเสร็จเนี่ยไม่ได้ใช้ ก็ใส่มา ไม่มีด้วย ตัวเก่งด้วย แต่มีของใส่ไหมก็อีกเรื่อง แต่เอาจริงอยากได้โคอีกตัวหนึ่งอะโคผม ซี หนึ่ง ไง ถ้าได้ ซี สอง มามันก็จะแบบ perfect เออ โอเคสำหรับคลิปนี้ กูต้องปิดคลิปอีกแล้วกูปิดคลิปไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออช่างมัน